สวัสดีครับผมวันนี้ผม C3Y จากแคนนอตนะครับ แล้วก็แขกรับเชิญ Not BMW นะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาสอนทิปการขึ้นอู่ ถ้ามีตู้เซฟบังนะครับ เรามาดูจากทางขึ้นตรงกลางก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ เราจะขึ้นกันให้ดู ถ้าขึ้นมีตู้เซฟบังไปซ้ายได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะครับ ขวาแล้วครับ ขวา
ก็ไม่ขึ้นครับ
ไม่ขึ้นแล้วทำไงครับเนี่ย
ลงแม่งเลยครับไม่ต้องเล่นแม่งแล้ว
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ เรามาสอนครับเรามาสอน
ไม่ใช่ โอเค
นะครับ ขึ้นไปขึ้นไป นะครับ วิธีการขึ้นข้างบนทำยังไงครับ ทำแบบโซโล่โซโล่หน่อยครับ
แองเกอร์ใช่ไหมครับอยู่ตรงจุดนี้ ใส่มานิดนึง ตั้งลงไป
ครับ เราจะขึ้นยังไง เหยียบ
แองเกอร์ขึ้นเลยครับ
ครับ นี่คือวิธีขึ้นตรงกลางนะครับผม แล้วก็มีวิธีหนึ่ง ถ้ามันเยอะจริงอะไรอย่างนี้ ถ้าเราจะทำอย่างนี้เราไม่ควรมาคนเดียวนะครับ เพราะมันอาจจะลูดเราได้ ครับ อีกวิธีหนึ่ง ขึ้นด้านข้างครับผม ข้างซ้ายของอู่ นี่ครับ แป๊บนึงครับ ถอยหน่อยครับ ถอย ถอยอีกครับ ถอย
เปลี่ยนที่ขาขวา
ครับ สังเกตที่ขาขวานะครับ ประมาณนี้
ตั้งลงไป
โอเคครับ ทำไง ปึ๊บ โอเคนี่ แล้วก็ ครับ แล้วก็เราก็ขึ้นด้านซ้ายของอู่ได้นะครับ แล้วครับ สมมุติว่าคนแบบว่า เขินอะโดดขึ้นบังเกอร์ไม่เป็นควรทำไงครับ
สำหรับผู้ที่โดดไม่ชำนาญนะครับ ไปตรงนี้เลยครับ
เราขึ้นจากทางด้านอู่นะครับ
พกกระสอบทรายมาด้วย
ครับ แล้วเราก็ตั้งไป
ขึ้นง่ายกว่าเดิม
ครับ แตกหมดยังครับ
แตกหมดครับ
โอ้โหโหดมากครับผม
เรียบร้อย
โอเค ทริปนี้ ก็ ง่ายๆ ลองเอาไปใช้กันดู ถ้าอยากให้สอนคลิปไหนก็บอกกันมานะครับ แต่ตอนนี้มาร์เก็ตใหญ่ ดูท่าเรียกร้องเยอะ แต่ขอไม่สอนนะครับ เพราะมันอาจจะโดนแบนได้ โอเคครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ผมและ BMW ไว้เจอกันโอกาสหน้าครับผม
สวัสดีครับ